ต้องบอกว่าท่านนะคะมีการเติบโตในองค์กรแบบอย่างรวดเร็วจริงๆนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าท่านเองเนี่ยนะคะ สามารถเชื้อเชิญคนใหม่นะคะ เข้ามาในงานประชุมทุกๆงานนะคะ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเราโชคดีมากที่เรามีงานประชุมที่รองรับเพื่อช่วยเรานะคะ ในการขยายองค์กรนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะ การโปรโมทงานสำคัญอย่างไรนะคะ และเทคนิคการโปรโมทคนเข้างานประชุมนะคะ เพราะว่าวันนี้ในธุรกิจของเราต้องการคนที่เป็นผู้นำนะคะ คนที่มีพันธสัญญาเป็น ห้า บวกนะคะ ยี่สิบห้า บวก หนึ่งร้อย บวกเท่านั้นนะคะ คุณถึงจะเป็นผู้นำอย่างแท้จริงนะคะ บุคคลท่านนี้เนี่ยนะคะ ท่านจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีและปริญญาโทนะคะ ทางด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะคะ จากสถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ท่านเองนะคะ เคยทำธุรกิจส่วนตัว แล้วก็เคยเป็นพนักงานประจำมาก่อนนะคะ ในบริษัทคอมพิวเตอร์ยักษ์ใหญ่นะคะ แล้วก็เคยผ่านการทำธุรกิจเครือข่ายที่ท่านบอกว่ามันเป็นเพชรปลอมมาแล้วถึงหลายบริษัท และสุดท้ายนะคะ ยังมีบุญค่ะที่ได้มาเจอเพชรจริงนะคะ และต้องบอกว่าวันนี้นะคะ ท่านประสบความสำเร็จรวดเร็วจริงๆนะคะ เดือนนี้มีกระซิบบอกมานะคะ ว่าเดือนนี้เนี่ยนะคะ ปิด Emerald แน่นอน แล้วก็เป็นว่าที่ Two Star Creator นะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณรพัฒน์สิทธิ์ศศินนท์ประกรณ์ค่ะ
นะครับเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นที่ดีทางความคิดนะครับ จะนำพาชีวิตสู่ความสำเร็จนะครับ ผมโป้งรังสิตสวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ ก็วันนี้นะครับก็เป็นเกียรติมากที่ได้ขึ้นมาแบ่งปันนะครับ ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์สู่กันฟังก็แล้วกันนะครับ เป็นการเรื่องเกี่ยวกับการโปรโมทนะครับ พาทีมงานเนี่ยเข้าในระบบนะครับ เพื่อว่าการพาทีมงานเข้าระบบเนี่ยสำคัญไหมใครว่าสำคัญ ใครว่าสำคัญโคตร ถูกไหมครับ ถ้าเราทำมาสักพักเราจะเข้าใจนะครับ เพราะเมื่อกี้เนี่ย หัวข้อผมตรงนี้นะครับ มันจะมาเสริมกับหลายๆคนที่เมื่อกี้ขึ้นมาบนขึ้นมาบนเวที เพราะว่าหลังจากวันนี้นะครับ พอคุณเป็นครบสี่สายงานถูกไหมเมื่อกี้เราเราปิดเราปิดการไปเรือใช่ไหมครับ หลังจากเนี้ยสิ่งที่คุณต้องทำก็คือนอกจากยอดที่จะต้องมีคุณต้องเพิ่มจำนวนคนที่เข้าระบบด้วยจริงไหมเนี่ยคือเรื่องที่สำคัญนะครับ การโปรโมทนะครับมีทั้งหมดสี่อย่าง แต่วันนี้เนื้อหาที่ผมมาวันนี้นะครับ ผมจะโฟกัสพิเศษไปเรื่องการโปรโมทระบบนะครับทำยังไงให้คนของเราเนี่ยเข้ามาในระบบเนี่ยให้มากที่สุดที่จะทำได้นะครับ ซึ่งก็เป็นหัวข้อที่ผมอยากแบ่งแบ่งแบ่งปันในวันนี้นะครับ แน่นอนทุกคนในห้องนี้นะครับ เรามาทำเครือข่ายเราอยากได้คำนี้จริงไหมครับ ใครอยากได้ passive income ครับ แต่เรารู้ใช่ไหมว่าถ้าเราจะต้องมีแค่เราคนเดียวและขายของทุกเดือนขายของทุกเดือนขายของทุกเดือนเนี่ยวันไหนที่เราหยุดมีรายได้ไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีคุณจะไม่ได้คำว่า passive ถ้าเราโฟกัสไปที่การ selling เพียงอย่างเดียวนะครับซึ่งถ้าอยากได้คำนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุณต้องเป็นคนหนึ่งซึ่งใช้ระบบเนี่ยอย่างมืออาชีพนะครับเรารู้ไหมครับว่าคำว่าระบบนะครับระบบเนี่ยแปลว่าการใช้เครื่องมือที่เหมือนกันอย่างมีระเบียบนี่คือความหมายของคำว่าระบบนะครับแปลว่าอะไรงานประชุมที่จัดถือว่าเป็นเครื่องมือไหมเป็นไหมครับ
เป็น
ซี ดี เป็นเครื่องมือไหม
เป็น
เป็นรอบประชุมแบบนี้เป็นเครื่องมือไหมเป็นแต่เราจะทำยังไงให้คนของเราเนี่ยเข้ามาใช้อย่างเป็นระเบียบและเข้ากันหมดจำนวนมากที่สุดที่เราจะสามารถทำได้นะครับขั้นตอนการทำงานเนี่ย
เป็น
Seven Start กับ Seven Core เนี่ยอันนี้คือขั้นตอนการทำงานแล้วก็พฤติกรรมที่แต่ละคนเนี่ยควรทำในแต่ละเดือนนี่คือส่วนหนึ่งของระบบนะครับแต่วันนี้เนื้อหาที่ผมพูดเนี่ยก็คือระบบในความหมายคือระบบของผมคือการพาคนเข้าในการเข้าร่วมประชุมระบบคือห้องประชุมระบบคือมีการ meeting นะครับเนี่ยพวกงานต่างๆเหล่านี้ครับ center ใช่ไหมครับงานงานคอร์สนะครับหรือว่างาน บี บี ที่ผ่านมานะครับถามนิดนึงครับงานเมื่อวันเสาร์นะครับที่ผ่านมาใครไปงาน บี บี บ้างครับมีไหมฮะโอเคนะครับใครมีงานไป บี บี เนี่ยมีคนไปงานเนี้ยมากกว่าห้าคนบ้างในทีมเราเห็นไหมครับจำนวนเนี่ยหายไปเกินครึ่งห้องใช่ไหมแสดงว่าเราอ่ะเราอ่ะพาตัวเองไปในงานได้แต่สิ่งที่ตอนเนี้ยเราต้องเพิ่มคือทำยังไงให้เราสามารถพาคนเราไปงานจริงไหมครับ
จริง
ถูกไหมครับเพราะทุกคนเนี่ยตัวเองเนี่ยไปไม่ยากจริงไหมแต่เวลาจะพาทีมไปงานเนี่ยยากไหม
ยาก
ยากไหมครับ
ยาก
ใครว่ายากใครว่าง่ายจริงๆมันอยู่ตรงกลางมันคืองากคืออย่างนี้ถ้าเราทำได้เราก็คิดว่ามันง่ายเอาจริงไหมครับถ้าเราทำไม่ได้เราคิดว่ามันยากแค่นั้นเองเพราะไงครับงานมันจัดเหมือนกันแต่ทำไมมีใครบางคนพาไปได้เยอะใครบางคนพาไปได้น้อยจริงไหมแสดงว่ามันมีบางอย่างที่อาจจะเข้าใจและทำไม่เหมือนกันน่ะนะครับแต่ก่อนอื่นผมถามก่อนว่าเพื่อนๆว่าทำไมต้องใช้ระบบเอาผมถามง่ายๆอย่างนี้ก่อนดีกว่าทำไมต้องใช้ระบบเราว่าทำไมครับ
มันผ่อนแรง
ผ่อนแรงมีเรื่องอื่นไหมครับ
ให้เกิดองค์กร
ให้เกิดองค์กร มีเรื่องอีกไหมครับ โอเค ผมให้ดูภาพนี้ นี่คือเรา เราเป็นวงกลมวงแรกในองค์กรเราจริงไหม
จริง
ใช่ไหมครับ พอเราเริ่มขยายองค์กรมากขึ้น อ่า เริ่มสร้างสายที่หนึ่งถูกไหม องค์กรนี้ก็เริ่มเกิดขึ้นเป็น X X ขึ้นมาสมมุตินะครับ เริ่มขยายสายที่สอง ขยายสายที่สาม ขยายสายที่สี่ สายที่ห้า อย่างเงี้ย คำถามคือ สมมุติว่าแต่ละสายเนี่ยนะครับ ต้องการความช่วยเหลือจากเราเนี่ย หนึ่งวันหนึ่งสาย อย่างนี้คุณใช้เวลากี่วัน
ห้าวัน
ห้าวัน ทุกสายเนี่ย อ้างอิงหมายถึงว่า ติดกับเราหมดจริงไหม ทันที่ผมจะนำเสนอใช่ไหมครับ คือผมบอกว่าแค่นี้คุณก็วุ่นเป็นลิงแล้วจริงไหมครับ ถูกไหมครับ เพราะทุกคนติดกับเราหมด งั้นถ้าวันหนึ่งเนี่ย สมมุติเราไม่อยู่เนี่ย คุณว่าสายงานเหล่านี้ จะติดกับใครครับ ทันใช่ไหมครับ เราต้องให้สายงานทั้งหมดเราเนี่ยนะครับ อยู่กับ ระบบ เพราะเมื่อเขาติดกับระบบ ไม่ได้ติดเพียงแค่เรา คือเราช่วยงานแบบปกตินะ แต่เราต้องทำให้กลุ่มของเราเนี่ย อยู่ติดรอบประชุม อยู่ติดงาน อยู่ติด center อยู่ติดทุกอย่างให้ได้ เพราะถ้าคุณทำตรงนี้ได้ คุณจะผ่อนแรงการทำงานมหาศาล เพราะระบบจะช่วยดูแลทีมงานของเราทันใช่ไหมครับ
ทัน
ภาพนี้มันจะต้องเกิดขึ้น และทุกสายงานของเราก็ต้องอยู่ภายในระบบเช่นกัน นะครับ เพราะถ้าถ้าทำได้แบบนี้นะ ถามว่าวันหนึ่งถ้าเราหยุดทำงานสมมุตินะครับ เราไปต่างประเทศสักปีหนึ่ง passive ไหม
passive
passive เพราะเขาไม่ติดกับเรา เขาติดกับ ระบบ นะครับ นี่คือมาเอา mindset ก่อน mindset คือทุกคนที่เข้ามาต้องอยู่กับระบบ นะครับ นี่คือ mindset ของคนที่จะจะเคลื่อนคนเข้าระบบจำนวนมากให้ได้ ต้องคิดแบบนี้ให้ได้ก่อนนะครับ การคิดเนี่ยสำคัญมากนะครับ ทีนี้ทำไมผู้นำ A ถึงมีคนเข้าระบบเยอะ ทำไมผู้นำ B ถึงไม่มีไม่ค่อยมีคนเข้าระบบ ทั้งที่งานเนี่ยจัดเหมือนกัน ค่าบัตรก็เท่ากัน upline สูงก็คนเดียวกัน จริงไหม แต่ทำไมคนพาพาเข้าได้ไม่เท่ากัน อยู่ที่ตรงนี้ครับ มันอยู่ที่ระบบการคิด คนสองคนนี้คิดและทำไม่เหมือนกัน จำนวนคนในระบบเนี่ยถึงได้ไม่เท่ากัน ง่ายๆเลยนะครับ งั้นนะครับวันนี้นะครับ ผมจะมานำเสนอหัวใจของการโปรโมท สมมุติว่าเราเนี่ยอยากพาคนเข้างานเยอะๆ ในห้องนี้ใครอยากพาคนเข้างานเยอะบ้างครับ โอเคนะครับ หัวใจการโปรโมทนะครับ เวลาผมใช้ในการทำทำสร้างทีมเนี่ยนะครับ ผมจะคิดอย่างนี้นะครับว่าการโปรโมทเนี่ยนะครับ เราต้องให้ คือหัวใจของมันคือว่าคนที่จะเข้างานเนี่ย เขาต้องรู้ว่าเขาไปเนี่ยแล้วมันคุ้มยังไง คุณถึงจะสามารถเคลื่อนคนนี้เข้าไปในงานได้ทันเนาะ ความคุ้มค่าของเขาเนี่ยมันต้องมากพอที่จะเคลื่อนเขาออกมาจากบ้าน และเข้าไปในงานได้ มันต้องคุ้มพอนะครับดังนั้นไอ้ไอ้ความคุ้มเนี่ยสมการในใจเขาเป็นแบบนี้คือผมเป็นวิศวกรนะมันจะเป็น logic เลยนะครับมันจะแบบ if then บวกลบนะครับง่ายๆผมคิดง่ายแบบนี้ความคุ้มค่าคือคุณค่าที่เราที่เราบอกเขาลบกับสิ่งที่เขาต้องเสียไปในการมา ยกตัวอย่างเช่นงาน บี บี ที่จะจัดในครั้งหน้า นะครับสมมุตินะ ค่าบัตรสามร้อยบวกกับครึ่งวัน ถ้าตรงเนี้ยคุณทำให้ความคุ้มค่ามันเป็นพันหนึ่งได้เนี่ยสมมุติแค่เนี้ย คุณว่าอย่างเงี้ยเขามาไหม
มา
มาไหม
มา
อาจจะไม่มาเพราะพันเดียวมันน้อยมาก ทันไหมครับสมมุติคุณบอกว่าเฮ้ยมานะมาหารายได้หลักพันกัน
อ๋อ
คุณจะเคลื่อนเขามาได้ไหม
ไม่ไม่
ไม่ได้เพราะมันน้อยคือคุณค่าตัวนี้มันน้อยเกินกว่าสิ่งที่เขาจะต้องเสียคือเวลาครึ่งวันที่ต้องมาเข้างาน นะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ครับ มาไหม
มา
มา เพราะมันคุ้มไง นะครับคนใหม่ผมล่าสุดที่พาเข้างาน ผมพูดอย่างนี้เลยเขามาจากระยอง นะครับเดินทางมาจากระยองคุณว่าไกลไหม
ไกล
ระยะไกลไม่มีมันมีแต่ระยะใจ แค่นั้นเองนะครับผมบอกพี่ งานนี้ถ้าพี่มานะพี่เกษียณงานที่พี่ทำได้ในสองปี มาไหม
มา
มา นี่คือการทำให้เขาเนี่ยเห็นความคุ้มค่าให้มันใหญ่พอที่จะทำให้เขาเนี่ยมาได้นะครับดังนั้นเนี่ยลักษณะของประโยคต่างๆพวกนี้คุณต้องฝึกพูด เวลาคุณไปเชิญมันอาจจะแรกๆสปอนเซอร์เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วพูดประโยคแบบนี้มันอาจจะฟังแล้วมันจักจักจีหนึ่งนึกออกไหมครับเวลาขายบัตรอะถูกไหมครับเฮ้ยเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่มันฟังแล้วคนใหม่ที่เขาฟังเขาจะเอ๊ะ เขาจะเฮ้ยอย่างนั้นเหรอแล้วคุณจะสามารถที่จะเคลื่อนเข้ามางานได้ประโยคเวลาพูดเนี่ยสำคัญเราเคยใช้ประโยคประมาณนี้บ้างไหมครับ ไปอย่างเงี้ยนะครับไปงานนี้กัน เกษียณงานประจำได้พูดในสิ่งที่เขาจะได้รับคือคุณต้องพูดให้มันคุ้มค่า มากพอที่จะเคลื่อนเขามาได้อะ ผมไม่รู้ว่าไอ้ความคุ้มค่าแต่ละคนเนี่ยคืออะไรถ้าเขามีลูกคุณก็ต้องเอาเรื่องลูกเนี่ยไปคุยจริงไหมครับ
จริง
ถ้าเขาอยากจะออกจากงานประจำคุณต้องเอาเนี้ยไปคุยกับเขาถ้าเขาอยากจะมีบ้านใหม่มีรถใหม่คุณก็ต้องเอาเนี้ยไปคุยกับเขาถ้าเขาชอบท่องเที่ยวต้องเอาตรงเนี้ยไปคุยกับเขาไอ้ความคุ้มตรงเนี้ยผมไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนคืออะไรแต่เราเป็นเพื่อนเขาคุณต้องรู้เราต้องรู้ถูกไหมว่าจุดไหนที่จะปุ๊บคุยแล้วทำให้เขาเนี่ยมางานกับเราได้ โอเคไหมครับ
โอเค
นะครับอันนี้คือโดยทฤษฎีก่อนนะครับเดี๋ยวประโยคประมาณแบบนี้ต้องต้องฝึกไว้ฝึกชุดประโยคแบบนี้ไว้เวลาเราสปอนเซอร์เราก็ขายบัตรไปเลยนะครับให้เขาเนี่ยมามางานครับโอเคทีนี้ ถามอีกครั้งหนึ่งใครในห้องนี้อยากมีทีมงานเข้าระบบเยอะๆบ้าง ทุกคนเลย นะครับ รู้ไหมครับนี่คืออะไร ถูกไหมครับตัวอะไรครับ
ลิง
ลิงมันเป็นไงครับ
สงสัย
สงสัยเหรอครับอ๋อพี่หนูว่าลิงสงสัยดีนะครับอีกรอบผมบอกลิงมันดมยาอยู่นะครับไม่ใช่นะครับผมจะนำเสนอภาพที่ผมบอกว่าลิงเนี่ยมันทำท่าเหมือนกันนะครับถ้าจะมีประโยคประโยคนึงในการสร้างเกิดขนาดใหญ่นะครับเป็นคำจำกัดความของการทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นแบบง่ายที่สุดก็คือประโยคนี้เลยครับแบบอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนเสมอสมมุติเราอยากให้ทีมงานเข้างานคนแรกก่อนเลยใครครับตัวเราก่อนเลยซึ่งไอเนี่ยบางทียากถูกไหมครับเพราะอะไรเพราะเราจะรู้สึกว่า งานเนี้ยไม่มีใครมากูไม่มาแล้วกันใครเคยเป็นอย่างนี้บ้างครับสารภาพกันตรงๆมีไหมครับถูกไหมคือเราคิดว่างานเนี้ยไม่มีใครมาเราก็เลยไม่มาเราคิดว่าเรามาคนเดียวเราก็เลยไม่อยากมาถ้าเราคิดแบบนี้เราก็จะไม่มีใครตามมาเพราะเรายังไม่เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับและยิ่งเรานะครับเป็นคนหนึ่งซึ่งเข้างานยากไหนใครนะครับที่ upline ต้องโทรตามเข้างานบ้างมีไหมมีไหมครับมีกลัวไม่ยกใช่ไหมมีไหมนะครับนะครับถ้าเราเป็นคนที่ upline ตามนานๆนะครับเราจะเข้างานนะระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ากฎแห่งกรรมมีจริงเดี๋ยวตอนสร้างทีมเนี่ยคุณจะตามทีมงานยากเหมือนกับตัวเราเนี่ยโดนตามอยู่นานนึกออกไหมครับนะครับดังนั้นเนี่ยครับเราต้องเป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นแบบอย่างที่ดีก่อน role model เนี่ยต้องถูกต้องก่อนนะครับเราต้องเข้างานคนแรกก่อนอันนี้คือเรื่องเรื่องสำคัญนะครับหลักการแนวคิดอันนึงง่ายๆที่ผมใช้ก็คือเข้าคลาสก่อนทำเคสเสมอนี่สำคัญมากนะครับรู้ไหมครับตอนนี้ในชั่วโมงนี้นะครับมีทีมงานผมบางส่วนที่นั่งสปอนเซอร์อยู่ข้างนอกให้ผมออกไปช่วยผมไม่ไปนะเพราะผมถือว่าห้องเนี่ยสำคัญห้องเรียนคือศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณทำให้มันศักดิ์สิทธิ์ทีมงานคุณก็จะรู้สึกแบบเดียวกันนึกถึงภาพเมื่อกี้ครับ Monkey see Monkey do ทีมงานใหม่ที่ไม่เข้าไม่ใช่ความผิดของเขามันเป็นหน้าที่ของเราที่ทำให้เขาเห็นว่าการที่จัดเวลาเข้าคลาสก่อนทำเคสสำคัญกว่าเสมอโอเคไหมครับดังนั้นนะครับวันจันทร์กับวันพุธผมไม่เคยมีสปอนเซอร์ข้างนอกผมมาที่เนี่ยตลอดเวลานะครับไม่เคยมีเคสอื่นข้างนอกมีเคสผม cancel ถ้ามาไม่ move มาไม่ได้ผมผมไม่ผมผมมานะคือผมมาเข้าเรียนเพราะผมรู้ว่าที่นี่เท่านั้นที่จะเป็นการสร้างผู้นำสร้างองค์กรขนาดใหญ่ต้องเกิดจากที่นี่เกิดจากห้องเรียนเท่านั้นนะครับนี่คือภาพวันแรกของผมนะครับครั้งแรกเลยถ่ายที่ไหนรู้ไหมครับ
นครปฐม
นครปฐมใช่ศูนย์นครปฐมนะครับวันนั้นนะครับเป็นวันที่ผมไปเข้างานสกินครั้งแรกที่นครปฐมเพื่อให้ทายว่าครั้งแรกเลยนะผมประสบการณ์เครือข่ายมีนะครับให้ทายผมพาไปกี่คนงานที่นี่ คนเดียว ผมไปคนเดียวเลยนะครับ แต่ mindset ผมผมไม่เคยคิดว่าผมไปคนเดียว ผมคิดเสมอว่าผมมามาคนแรก เราคือจุดเริ่มต้นคนแรก เพราะเพราะมีเราถึงจะสำเร็จได้ เราว่าการเป็น Ruby Executive ใช้คนกี่คนครับ การเป็น Diamond ใช้กี่คนครับ จริงๆอะมันใช้คนเดียว คือเรา ถูกไหมครับ ถ้ามีเราเป็นได้ทุกตำแหน่ง แต่ถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องเป็นสักตำแหน่งเดียวจริงไหม ถูกไหมครับ เราสปอนเซอร์เข้ามาต่อให้หายเราก็เจอใหม่ได้ เพราะเนี่ยคือเรานี่คือคนแรกนะครับผมเป็นคนแรกทุกคนเลยครับ คนแรกทุกคนเนี่ยในห้องเนี่ยนะครับนะครับ คนแรกเราคือคนแรกก่อนนะครับ เพราะมีเราจะมีทุกอย่าง นี่คือครั้งแรกของผมนะครับ ก็เริ่มนะครับ เริ่มเริ่มพาคนเข้างานเข้างานนะครับ ผมก็เคลื่อนคนเข้าเรื่อยๆ นี่คือครั้งที่สอง ก็คืองานที่พารากอนนะครับ นี่ครั้งที่สองของผมนะครับ ถามว่าตอนนั้นนะ เป็นตำแหน่งอะไร คุณว่าแต่งตัววันนี้เป็นตำแหน่งอะไรครับ Distributor เพิ่งเป็น แอล โอ ไอ เรานึกออกไหมครับ หลายคนเนี่ยจะบอกว่ามีคนเข้างานก่อน ฉันถึงจะมางาน อันนี้อย่างหนึ่งใช่ไหมครับ หรือตัวเองมางานแล้ว ยังไม่มี downline ยังไม่ต้องแต่งตัวเรียบร้อย รอให้มี downline ก่อนค่อยแต่งตัวดี เคยเจอ downline แบบนี้ไหม เยอะไหมครับ เยอะ อย่างนั้นก็จะสร้างทีมยาก คือคุณต้องแต่งตัวดีตั้งแต่วันแรกที่คุณมา เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคนใหม่เวลาเขามาเขาไม่รู้ความสำเร็จของคุณ จริงไหมครับ เขามาเนี่ยถามว่าคนใหม่ผมเขารู้ไหมผมเป็นตำแหน่งอะไร ไม่รู้ แต่พอเห็นเราแต่งตัวดี อืม พี่ทำไมรูปพี่ไม่อยู่บนบอร์ดล่ะครับ เข้าใจว่าคุณรู้ใจกูเพิ่งทำไอ้บ้ากูเพิ่งทำ ถูกไหมครับ จริงไหม แต่เขาเห็นแล้วว่า เอ้ย ตามไอ้เนี่ย ถ้าจะไม่ผิด เพราะคนตัดสินใจจากภายนอกก่อนไง นึกออกไหมครับ คือต้องนึกออกว่าประโยคประมาณว่า ถ้าอย่างนั้นก่อนแล้วค่อยมีอย่างนี้อ่ะ มันจะไม่เกิดขึ้น ถ้ามีคนมาก่อนแล้วฉันจะมา ก็ชาติหน้าตอนบ่ายๆอ่ะ มันถึงจะมีถูกไหมครับ คือมันเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างต้องเกิดจากตัวเราก่อนเราคุมโกงได้เสมอ นี่คือครั้งที่สองของผมนะครับ และงานก็เราก็พาเขาเรื่อยๆนะครับ แต่ละครั้งก็คนเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น แล้วก็เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ทุกครั้งจะมีเราอยู่ในงานเสมอ ไม่เคยมีสักครั้งหนึ่งที่ไม่มีเรานะครับ และผมนะครับ บอกบนเวทีนี่แหละครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ upline นะครับ ไม่เคยต้องโทรตามเข้างานแม้แต่ครั้งเดียว ไม่เคยมีสาย upline โทรตามเข้างานแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ขอบคุณให้ upline ผมนะครับ คุณจิรวรรณและคุณติงวิชัยดิตนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ผมเลยไม่ต้องใช้กรรมกับใคร <laughs> โอเคไหมครับ นะครับ คือเราต้องเป็นคนหนึ่งที่เคลื่อนเข้างานได้ครับ มีบัตรปุ๊บไม่ไม่ต้อง upline โทรถาม เอาจะไปไหมไม่ต้องโทรถามคำถามคือจะไปกี่คน นี่นี่คือประโยคที่ต้องรู้เวลางานจัดขึ้นนะครับ อันนี้คือเรื่องสำคัญนะครับ อันนี้ก็คืองานล่าสุดเมื่อครั้งที่ผ่านมานะครับ ผมเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการเข้างานมาก ผมเป็นคนที่ละเอียดกับการกับการเอ่อ มอนิเตอร์คนเข้างานเสมอนะครับ ถ้าถามผมว่างานครั้งนี้กับงานครั้งที่แล้ว มีใครที่ไม่ได้มาบ้าง ผมรู้หมดทุกคน ผมจำชื่อเพราะผมผมเช็คชื่อไม่ใช่อาจารย์ประจำชั้นนะ แต่ผมจะคอยมอนิเตอร์ว่าใครเข้าไม่เข้านะครับ ครั้งที่ผ่านมาเมื่อวานเนี่ยผมมีสายงานไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ ประมาณแปดสายงานที่ที่อยู่ในงานนะครับ เพราะ mindset ผมคิดว่าในวันที่ผมเป็นทีม Elite ผมจะต้องมีสายงานเข้างานทั้งหมดเนี่ยนะฮะสิบห้าสายงานสายละสี่สิบคน นี่คือ mindset mind mindset สุดท้ายตอนเป็นทีม Elite นะครับ เมื่อเราตั้งเป้าเป็นแบบนี้เนี่ย direction จะเป็นเป็นเป็นไปว่าเราเนี่ยพาคนเข้างานจำนวนมาก มันอยู่ที่ที่เราคิดก่อนนะครับ เพราะสิ่งที่เราคิดเนี่ยสำคัญ นี่ก็คือ loop ของการเคลื่อนคน คุณต้องเข้าใจ loop แบบนี้นะครับว่าการที่คุณจะมีงานรายเดือนได้คนได้เยอะเนี่ย คนใน center มันต้องเยอะก่อน รายสัปดาห์ต้องเยอะ แต่งานคนรายสัปดาห์มันจะไม่เยอะ ถ้าการทำงานรายวันมันไม่เยอะจริงไหมครับ
จริง
ภาพนี้สำคัญ อย่างงานครั้งนี้เวิร์กช็อปในวันจันทร์เนี่ยถามว่าสำคัญไหมครับ
สำคัญ
สำคัญมากไหมสำคัญมากนะครับ ถึงทุกคนเลยนะครับ ที่นั่งอยู่ในห้องนี้และที่กำลังฟังไฟล์นี้อยู่นะครับ ถ้าคุณอยากสำเร็จในธุรกิจ แต่เราไม่อยู่ในห้องเวิร์กช็อปและไม่อยู่ในไม่รอบประชุมนะ ผมบอกเลยว่าเรากำลังอยู่นอกเส้นทางของความสำเร็จนะครับ ดังนั้นถ้าฟังไฟล์นี้อยู่นะครับ รีบพาตัวเองมาเข้าเวิร์กช็อปโดยด่วน โอเคไหมครับ
โอเค
อ่า นะครับ โอเค สำคัญมากอันนี้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ เรื่องสุดท้ายก็คือคนกับยอด เราอยากได้อะไรครับ
ทั้งสอง
สองอย่าง จริงไหม อยากได้ทั้งคน อยากได้ทั้งยอด จริงไหมครับ แต่ถ้าสมมุติมันเลือกได้อันนึงก่อน จะเลือกอะไร
คน
ถูกไหม เพราะอะไรครับ
มีคน
ยอดที่เกิดขึ้นอาจจะไม่นำพามาซึ่งคนในระบบ ผมเนี่ยจะมีความกังวลจากประสบการณ์ ผมจะกังวลเสมอเมื่อเกิดยอดมหาศาลจากจุดจุดหนึ่ง แต่ผมไม่เห็นคนของจุดนั้นอยู่ในรอบประชุม เพราะจากประสบการณ์ผมยอดแบบนี้ประมาณสักระยะเวลาหนึ่งมันจะค่อยๆลดรูปเหลือเป็นยอดธรรมชาติ นะครับนั้นนี่นะครับยอดอาจไม่นำพามาซึ่งคนในระบบ แต่ คนในระบบ นำพามาซึ่งยอด ล้านเปอร์เซ็นต์ แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับดังนั้นนะครับ สิบคนที่อยู่ในห้องประชุม ดีกว่าร้อยคนที่อยู่นอกห้องประชุมจริงไหม
จริง
นะครับ งาน บี บี ครั้งหน้านะครับคือวันที่สิบเจ็ดเดือนสิบนะครับมีใครตั้งหมายบ้างว่าเราจะเรานะครับยี่สิบสี่ครับออกโทษยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่เดือนสิบใครตั้งหน่อยบ้างว่า เราจะเป็นอย่างน้อยนะครับห้าบวกยกมือ ห้าบวกห้าบวกอ่าสิบบวก มีไหมครับ สิบบวกสิบบวก โอเคนะครับก็หวังว่าจะเจอผู้คนในรอบหน้านะครับในวันที่ยี่สิบสี่เดือนสิบ นะครับก็ประกาศเป้าหมายเลยนะครับรอบหน้านะครับเลิก after meeting นะครับผมจะพาคนไปทั้งหมดในทีมนี้ครับหนึ่งร้อยบวกและเจอกันในงานนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมครับ